พี่น้องเอ๋ย อยากมากินน้ำกันครับพี่น้อง มากินบ้านบ้านเฮา แซ่บเป็นตาไน ที่มันหิวก็ออกมาจัก งานมากเพราะนั่นกินข้าวแรงอยู่ รอบดึกครับรอบดึก
<laughs> ตำป่นปลาให้กิน มันเข้ากล้องบ่แล้ว
สู้กับนี่ครับ ผักบ้านเฮา อยากกินหยังปลูกกินพี่น้อง ปลอดสารพิษครับ ปลอดภัยไร้กังวล บ่ต้องห่วง
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ๋ย
แซ่บแซ่บแน่พี่น้องเอ๋ย ต้มบักแข้ง มื้ออื้อหน่อยครับ บ่ต้องกินหรอกไง งานปอกเปียก น้อยๆ
รีวิวป่นปลาทู